คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอเกม 20 เกมตรงนี้ครับ หรือใครจะคลิกใต้คลิปนี้ครับ มีให้คลิกนะครับ คลิกกันเข้ามานะครับ ก็จะเจอเกมตรงนี้เช่นกันนะครับ งบวันนี้ 1,000 บาทนะ ไปทิ้งที่โพไซดอนครับ ผมชอบจริงๆครับ เน้นให้ดูกันนะครับ โพไซดอนกับ คิงอสุพัฒน์ครับที่ผมเล่นอยู่นะ ไปห้องบอลนะครับ หรือไปห้องเงินครับ ไปห้องเงินไหม อ๋อขอห้องบอลนะครับ เสียงกระซิบมาบอกขอห้องบอลครับ ซ้ายขวาครับ อย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดนนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดดูได้ครับ เป็นพวกไกด์นะครับ ไกด์ของพวกปลาครับ และรายละเอียดการเล่นนะ เรากดปิดกากบาทไป มันจะไปมีผลตอนเวลาเรายิงสนุกสนุกอยู่นะครับ มันจะเปลี่ยนหน้าจอไปนะครับ ไปครับ50 สตางค์ครับ รอเล่นครับ และเรารอทิ้งที่พี่โพไปเลยนะ เรามาทิ้งกันที่พี่โพนะครับ ไปครับที่50 สตางค์ ครับ ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไหมครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆ นะครับ ยิงครับ นี่ครับ มีหลุมตรงไหนครับ หลุมอยู่ตรงไหนดูกันนะครับ เรียบร้อยครับ แข็งเก๊กเลยทีนี้ แข็งเป๊กเลย ใครจะไปยิงอ่ะ เนี่ย อีเต่า อ้าว ไม่ใช่อีเต่า ปลาอะไร ปลาปักเป้า เลขสวยครับ ตอนนี้999นะ อ่ะ เต่าครับ ยิงเต่าเต่าครับ เป็นไง แน่ ไปเฉิบเลยทีนี้ เฉิบเฉิบ ไปครับ ไปต่อครับ ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เหลืออยู่980กว่าบาท ไปได้อยู่ครับ ไปได้อยู่ ขนาดเล่น50 สตางค์นะ ยังไม่บวกเท่าที่ควรนะครับ ไม่บวก ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อเรื่อยๆ รอตาโพมาครับ ตาโพ ตาโพไม่โผล่มาเลยครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเงินกันไปนะครับ เพิ่มไปครับ เพิ่มไปที่2 บาทครับ4 บาทได้ครับ4 บาทครับ4 บาท ผมขอล็อกไว้ก่อนครับ ไปยิงมังกรไฟเล่นกันก่อนครับ ยิงมังกรไฟเล่นก่อนครับ เดี๋ยวนะ ผมจะไป8 บาทเลยครับ ไป เป็นไงครับ5 4 3 2 1จบข่าวไปเลยครับตายที่มังกรไฟนะวันนี้นะครับเล่น8บาทยิงมันไม่ค่อยจะระเบิดให้เราสักเท่าไหร่ครับไม่เหมือนแล้ว4บาทตอนนี้8บาทเป็นไงครับเดี๋ยวรอบหน้าจะไม่เอาแล้วนะ ไม่ใส่8นะผมจะใส่แค่4บาท2บาทนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนหรือใครจะเข้ามาแล้วมีแท็กติกอะไรในการเล่นครับเข้ามาได้นะครับแล้วมาบอกกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ